10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กยศวดี ตั้งอยู่เลขที่ 3 หมู่ 11 ตำบลสามแยก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร เปิดสอนระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาเด่น เน้นคุณธรรม นำเทคโนโลยี วิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กยศวดี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ ผู้เรียนฉลาดมีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี พัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ กล้าแสดงออก อัตลักษณ์ มารยาทดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ บริหารงานโดย นางยศวดี คุณภูล ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ และผู้อำนวยการ
พัฒนาครูและบุคลากรเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยการส่งเข้ารับการอบรม พัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
การจัดการเรียนการสอนบูรณาการทักษะชีวิตทุกกลุ่มสาระ ให้เด็กได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดทักษะและความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมตามวัย กล้าคิด กล้าทำ และนำไปปรับใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ผ่านกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ RCA ถามเพื่อให้ผู้เรียนได้สะท้อน เชื่อมโยง และนำไปปรับใช้ ผ่านสื่อและแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา
ผลจากการพัฒนาภาพความสำเร็จ ด้านสถานศึกษา เกียรติบัตรโรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนสืบสานศิลปวัฒนธรรม เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ปี พ.ศ. 2563 จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ประกาศนียบัตรโรงเรียนสนับสนุนหลักสูตรโครงการ การศึกษาเพื่อต่อต้านยาเสพติดในนักเรียน แด่ประเทศไทย ปี พ.ศ. 2564 จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเลิงนกทา เกียรติบัตรโรงเรียนสนับสนุนโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ทีเด็ด ปี พ.ศ. 2564 ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนที่ใช้รูปแบบบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศ Intercept Model ปี พ.ศ. 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เกียรติบัตรโรงเรียนมีผลประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน NT และ O-NET สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ปี พ.ศ. 2564 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร เกียรติบัตรโรงเรียนนำร่อง จัดกิจกรรมตามโครงการเสริมสร้างวินัยจิตอาสา โดยใช้กระบวนการป๊อปปูล่า ปี พ.ศ. 2565 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร
ด้านผู้เรียน
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเอกชนระดับชาติปีการศึกษา 2563 รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชาย ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนโรงเรียนเอกชนระดับชาติปีการศึกษา 2563 รางวัลเหรียญทองกิจกรรมท่องอาขยานทำนองเสนาะระดับชั้น ป.1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเอกชนระดับชาติปีการศึกษา 2563 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคณิตคิดเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 การแข่งขันทักษะวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ระดับชาติปีการศึกษา 2564 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคณิตคิดเร็วระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การแข่งขันทักษะวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 การแข่งขันทักษะวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 การแข่งขันทักษะวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ระดับชาติปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กยศวดี มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน ควบคู่ไปกับการพัฒนาวิชาการที่มีคุณภาพ ให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ดี มีคุณธรรม ภายใต้ปรัชญา การศึกษาเด่น เน้นคุณธรรม นำเทคโนโลยี วิถีพอเพียง